กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี คนรักพระสมเด็จนะครับ ครั้งที่ สามสิบสี่ นะครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ เน้นย้ำนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนทางไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้นะครับ เป็น อี พี ครั้งที่ สามสิบสี่ นะครับ มีพระสมเด็จเนื้อเก่าถึงยุคมาแบ่งปันคนรักพระสมเด็จทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับ องค์แรกนะครับ นี่ครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อแก่ข้าวสุกนะครับ แล้วก็มีเนื้อพระซุ้มกอนะครับ องค์นี้สวยมากเลยครับ อยู่ในกรอบนะครับ เจ้าของเลี่ยมมาเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ สวยมากครับพี่นะ กรอบสวยนะครับ นี่ครับ ดูครับ องค์แรกนะครับ พี่นะครับ โอ้โห ดูองค์นี้ครับพี่นะครับ เนื้อหาเก่าจัดจ้านเลยนะครับ พี่นะ เนื้อหาเก่าจัดจ้านนะครับ นี่ครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ พี่องค์นี้นะครับ นี่ครับ ดูครับ องค์ที่หนึ่งอยู่ในกรอบนะครับ พี่นะ จำให้ดีนะครับ วันนี้นะครับ นี่ครับ สวยมากครับ ดูครับ ดูเนื้อครับ เนื้อเก่าแก่งนะครับ เนื้อถึงยุคนะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะครับ พี่ๆท่านใดได้ไปนะครับ มีทุนทรัพย์นะครับ สามารถนำไปเลี่ยมทองได้เลยนะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อหาเก่านะครับ ขึ้นคอได้เลยครับ พี่เนื้อแบบนี้ครับ นี่นะครับ บอกแล้วนะครับ องค์นี้ครับ เนื้อเก่าถึงยุคนะครับ แก่มวลสารนะครับ นี่ด้านหน้าเห็นเป็นพวกเม็ดพระธาตุเม็ดข้าวสุกนะครับนะ องค์นี้ครับพี่ดูครับ องค์นี้ครับ เนื้อหาจัดจ้านครับ แก่มวลสารนะครับ องค์นี้นะครับ แบ่งพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ พี่ๆท่านใดที่ต้องการได้พระสมเด็จสวยๆนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์แรกนะครับ นี่องค์แรกเลี่ยมกรอบนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ นี่องค์ที่สองนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ องค์นี้นะครับ ดูครับ ดูเนื้อครับ นี่เนื้อเก่าแก่งนะครับ ดูครับ ขึ้นผนึกนะครับ เห็นเป็นเม็ดพระธาตุเลยนะครับ นี่ครับ สวยจริงนะครับ พี่นะ สวยจริงนะครับ นี่ครับ ธรรมดาครับพี่นะของสวยเนี่ยครับคนจีบเยอะนะครับนะ ค่าตัวต้องแพงหน่อยนะครับพี่นะอ่าคุยกันแบบ แฟร์ๆเลยนะครับพี่นะคุยกันแบบแฟร์ๆเลยครับ อ่านี่ครับสวยๆแบบนี้ครับเหมือนสาวนะพี่นะ อ่าสาวสวยก็สินสอดก็อาจจะ ต้องสู้หน่อยครับนะอ่าใจต้องถึงนะครับพี่นะ นี่ครับ นี่นะครับดูแบบพับแบบนี้ครับเนื้อแบบนี้ครับพี่โอ้โหสุดยอดพี่ นะครับ นี่ครับดูครับ องค์ที่สองนะครับ องค์นี้นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อมาองค์แรกนะครับองค์แรกไม่องค์แรกไม่เลี่ยมกรอบนะครับ อ่า องค์นี้ไม่มีกรอบนะครับ แต่เนื้อหาเก่าแก่งนะครับเหมือนกันนะครับพี่นะนี่นะครับ โอ้โหพี่ดูนะครับ นี่ครับคนชอบไม่เหมือนกันนะพี่นะบางคนชอบ บางคนชอบคนไม่สวยก็มีนะครับพี่นะไม่จำเป็นนะครับ ขอให้เป็นคนดีนะพี่นะนะขอให้เป็นคนดีนะเหมือนพระสมเด็จนะครับนะ บางคนชอบองค์ศึกๆนะเออนะบางทีก็มีเหมือนกันนะพี่นะ นะคนเรานะครับนะชอบองค์สวยๆไม่ชอบชอบองค์ศึกๆนะครับ นะครับอ่า นี่ครับโอ้โหดูครับองค์นี้นะครับ นะครับพี่ๆท่านใดนะครับถูกใจองค์ไหนองค์ไหนนะครับ รีบทักรีบโทรเข้ามาเลยนะพี่นะนี่ครับราคานี่ แบ่งปันอยู่แล้วนะครับพี่นะช่องเรานะครับแบ่งปันแน่นอนพี่นะ ขอแต่ว่าทักมาพูดคุยกันแค่นี้นะผมเนี่ยโอ้โห ดีใจมากๆเลยนะครับพี่ๆนะครับ นะอย่างน้อยเนี่ยเราได้รู้จักกันนะพี่นะ นะครับเรื่องซื้อเรื่องขายนี่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยครับพี่นะ นะครับอย่างคำโบราณเขาบอกว่า เงินกินกันนะครับความสัมพันธ์เหมือนเดิมนะพี่ๆนะอ่าเงินกินกันนะครับความสัมพันธ์เหมือนเดิมครับพี่น้องกันนะครับ คนรักพระสมเด็จเหมือนกันพี่นะ นี่นะครับโอ้โหองค์นี้มีมวลสารเยอะเหมือนกันนะพี่นะนี่เห็นไหมเนื้อพระซุ้มกอนะครับนะ มีหลายจุดเลยนะครับองค์นี้มีหลายเม็ดเลยนะครับ นี่สวยนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับนะอ่ะ ต่อมาครับแปดร้อยบาทนะครับสามองค์สองพันเหมือนเดิมครับพี่นะ พี่ๆท่านใดปิดสามองค์เนี่ย ราคาพิเศษเลยครับ สองพัน นะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับองค์ที่สองเนี่ยเป็นพระสมเด็จเนื้อเขาเรียกว่า เนื้อโซนสังขยานะครับพี่นะ นะครับนี่เขาเรียกว่าเนื้อโซนสังขยานะครับ นี่ครับองค์นี้นะครับมีเนื้อพระซุ้มกอนะครับหลายอันเลยนะครับ นะครับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อพระซุ้มกอนะครับ นะครับแล้วก็เป็นเนื้อ พระกุนะครับตามเจดีย์ต่างๆนะครับพี่นะนี่ ท่านเจ้าคุณสมเด็จโตท่านก็ เมตตานะครับนำมวลสารพวกนี้มา ใส่ไว้ในพระนะครับให้ พี พี เอฟ ซี นะครับ นะครับได้กราบได้ไหว้กันนะครับพี่นะครับของดีๆแบบนี้นะพี่นะนะครับ นี่ครับคนรักพระสมเด็จนะครับ อี พี ที่สามสิบสี่นะครับครั้งที่สามสิบสี่แล้วนะครับ นี่ครับองค์ที่สองครับเป็นพิมพ์ใหญ่แก่มวลสารครับแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับ ต่อมาองค์ที่สามครับองค์ที่สามเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้นะครับเป็นออกวัดบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับวัดบางขุนพรหมนะครับพี่นะองค์นี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับมีคาบกุนะครับมีกุน้อยกุมากนะครับเป็นธรรมดานะครับพี่นะ แล้วแต่ว่าพระเนี่ยอยู่ในตำแหน่งชั้นไหนนะครับ อ่านี่ครับเห็นไหมครับนะมีคาบกุคาบไข่นะครับ ขึ้นเป็นฟองเต้าหู้เลยนะพี่นะนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สามนะครับ บางขุนพรหมนะครับ ต่อมาองค์ที่สี่นะครับนี่ครับองค์ที่สี่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่นะครับ อ่าเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังดูครับเนื้อหามวลสารนะครับ สวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ เนื้อหามวลสารสวยๆเลยนะครับ นี่ครับองค์นี้นะครับ คล้ายๆเหมือนจะเป็นขอบล่างฟันหนูด้วยนะครับพี่นะองค์นี้นะ เก่ามากเลยครับพี่นะครับเก่ามากเลยครับดูครับ เห็นไหมครับเนื้อมวลสารนะครับเห็นไหม นี่ครับ เขาเรียกว่าเศษไม้ในพิธีนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่ นี่ครับเป็นเศษไม้ในพิธีนะครับ นี่ครับดำๆอย่างนี้คือเรียกว่า เป็นก้านขี้ธูปนะครับก้านธูปเผานะครับพี่นะก้านธูปเผานะครับเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับ เนี่ยดำๆแบบนี้นะครับนะเขาเรียกว่า ก้านธูปเผานะครับพี่นะครับก้านธูปเผานะครับ นี่ครับเป็นมวลสารของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ สวยมากครับองค์นี้ครับเป็นองค์ที่สี่นะพี่นะองค์ที่สี่นะครับ ต่อมาองค์ที่ห้าครับพี่นะครับองค์ที่ห้านี่ครับ นี่นะครับองค์ที่ห้านะครับเขียนด้านหลังว่า นาคหลวง สองพันสี่ร้อยสาม นะครับด้านหลังมีครุฑนะครับ น่าจะเป็นสมเด็จที่ทำแจกในวังนะครับในยุคนั้นนะครับพี่นะ อ่านี่ครับ เห็นไหมองค์นี้เนี่ยตัดเขาเรียกว่าตัดปีกเลยนะครับเลยซุ้มพระนะครับเห็นไหม นี่อันนี้เป็นแม่พิมพ์นะครับนะตัดปีกเลยซุ้มนะครับองค์นี้นะครับ พิมพ์เนี่ยเป็นพิมพ์นาคหลวงแน่นอนพี่นะครับฐานล่องนะครับ ดูครับ พิมพ์โยโย่นะครับพี่นะเห็นไหม และมวลสารนะครับนะนี่ครับ นี่ครับ เป็นเม็ดสีแบบนี้เลยนะครับพี่นะครับ นี่นะครับยุคนี้นะครับเป็นยุคที่คนจีนนั้นเข้ามาแล้วนะครับพี่นะยุคคนจีนเข้ามาแล้วนะครับ นี่จะมีพวกเม็ดสีเหลืองสีฟ้าแบบนี้นะครับ โอ้แต่เนื้อมวลสารนี่เก่าแก่งเลยนะครับพี่นะซุ้มเนี่ยหดตัวเป็นเกลียวเลยนะครับ นะครับ ซุ้มหดตัวเป็นเกลียวเลยนะครับ พี่นะฐานล่องนะครับ เนี่ยครับดูครับเนี่ยมีเนื้อพระซุ้มกอด้วยนะครับ โอ้โหแล้วเก่าแก่งขึ้นผนึกเลยนะพี่นะนี่ครับ ของแปลกๆแบบนี้ครับมีจริงนะครับพี่นะมีจริงนะครับนาคหลวงปีสองสี่ศูนย์สามนะครับ นี่ครับองค์ที่ห้านะครับ ต่อมาองค์ที่หกนะครับ องค์ที่หกเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ สวยมากครับพี่องค์นี้ครับดูครับเนื้อเก่าแก่งนะครับบ้านๆเลยพี่นะ นี่ครับดูครับเนื้อเก่าแก่งแก่ปูนเปลือกหอยนะครับ ซุ้มม้วนหดตัวเป็นเกลียวนะครับดูครับเม็ดพระธาตุนะครับ นี่ครับดูเนื้อครับโอ้เนื้อสวยๆเลยครับพี่นะเนื้อเก่าๆเลยครับ นะครับสมเด็จเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะ นี่ครับ พี่ๆได้ไปนะครับไป เลี่ยมทองบูชาได้เลยนะครับพี่นะนี่ครับ โอ้โหดูนะครับ นี่ครับพี่ๆท่านใดที่มี ทุนทรัพย์เยอะนะครับนะสามารถไปเลี่ยมทองขึ้นคอนะครับไม่อายเพื่อนแน่นอนพี่นะครับ นะไม่อายเพื่อนแน่นอนพี่ดูเนื้ออย่างนี้นะครับนะ นี่เก่าๆอย่างนี้พี่นะครับนี่โชว์ได้เลยนะครับ ดูครับ นี่ครับ ดูครับโหเก่าๆอย่างนี้ครับพี่ดูครับ นี่ครับแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับองค์ที่หกนะพี่นะ ต่อมาองค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับองค์นี้นะครับองค์นี้เนื้อช้ำๆนะครับ หนึกนุ่มนะครับช้ำเป็นบางที่นะครับพี่นะเนื้อหนึกนุ่มช้ำเป็นบางที่นะครับเห็นไหม นี่ครับเนื้อช้ำเป็นบางที่นะครับ นี่ครับ ดูครับเก่าๆเลยพี่นะบ้านๆเลยพี่นะ เห็นไหมครับนี่ครับเห็นเป็นพวกมวลสารพวกก้านธูปอะไรเนี่ยครับพี่ นะครับเห็นไหมครับโอ้โหดูเนื้อเนื้อในเนี่ยขึ้นผนึกเลยนะพี่นะ เห็นไหมมีความมันวาวนะครับขึ้นผนึกแก่งนะครับพี่นะครับ นี่ขึ้นผนึกแก่งนะครับดูเนื้อในครับพี่โอ้โหดูครับ นี่ครับ องค์ที่เจ็ดนะครับพี่นะ ต่อมาองค์ที่แปดนะครับองค์ที่แปดนะครับ นี่เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับองค์ที่แปดนะครับ สวยๆเก่าๆนะครับเหมือนเดิมเลยพี่นะเก่าๆนะครับ เก่ามีมวลสารนะครับพี่นะ นี่นะครับต้องเล่นมีมวลสารด้วยนะครับพี่นะครับ เก่าแล้วต้องมีมวลสารนะครับนะ นี่ครับโหดูครับพี่องค์นี้เก่าจัดนะครับพี่นะ นะครับมีเม็ดเขาเรียกว่าคล้ายๆเหมือนเนื้อเม็ดพระธาตุนะครับนะขาวๆใสๆนะครับพี่นะ สวยนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับพี่นะนี่ สวยนะครับองค์นี้ครับเหมือนลายเสือเลยนะครับพี่นะองค์ที่แปดนะครับ ต่อมาองค์ที่เก้านะครับพี่นะองค์ที่เก้านะครับองค์นี้ นี่ครับองค์ที่เก้านะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ ยุคปลายแล้วนะพี่นะยุคปลายแล้วนะครับ นี่ครับเขียนว่าสองสี่หนึ่งสอง ด้านบนเขียนเลขแปดเจ็ดนะครับ แปดเจ็ดรอสอแปดเจ็ดหรือเปล่าพี่นะครับ ดูนะครับแบบนี้นะครับ ดูครับโหไปดูดิ พี่ดูเนื้อนะครับเห็นไหมเป็นเนื้อเม็ดพระซุ้มกอนะครับ มีเนื้อเนี่ยเขาเรียกว่าเก่าแก่งมันวาวนะครับเห็นไหม โอ้เนื้อจัดมากเลยนะครับพี่นะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับ ดูครับ โหเนื้อพระสมเด็จครับพี่องค์นี้ สุดยอดเลยพี่นะครับ นี่ครับ รอสอหนึ่งสองนะครับหรือถ้าพี่ๆท่านใดนี่ นะ ต้องการนะครับองค์นี้นะรีบทักมาเลยนะพี่นะสวยมากครับพี่นะองค์ที่เก้านะครับ ต่อมาองค์ที่สิบนะครับอ่าองค์ที่สิบนี่ ดูครับ นี่ครับดูองค์ที่สิบครับ องค์ที่สิบนี่นะครับ เนื้อเก่าแก่งเลยนะครับพี่นะเนื้อเก่าแก่งนะครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นแขนหักศอกนะครับพี่นะแขนหักศอกนะครับ โอ้โหสวยมากเลยว่ะ นะครับองค์นี้เนื้อสวยๆนะครับมีคราบแป้งนะครับเห็นไหม นะครับเป็นคราบแป้งคราบลาขาวๆขึ้นแบบนี้นะพี่นะครับ แล้วดูเนื้อนะครับเก่าแก่งนะครับ แตกลายงานะครับพี่นะเห็นไหมมีเนื้อช้ำๆนะครับเน่าๆด้วยนะ นี่เห็นไหมพี่ดูดิ สวยมากเลยพี่นะองค์ที่สิบนะพี่นะองค์นี้นะครับ อ่าแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับต่อมาองค์ที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด องค์นี้นะสวยเหมือนกันนะพี่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์พระประธานเลยนะครับ เห็นไหมพิมพ์ตรงเลยนะครับพิมพ์พระประธานนะครับ โอ้ยสวยนะครับ นี่ครับสวยนะครับนะมีมวลสารเป็นพวกเม็ดดำเม็ดแดงแบบนี้นะครับนะ ดูครับ อืม เนื้อช้ำๆเลยครับพี่นะออกสีเหลืองๆอ่อนๆนะครับนะ ดูดิพี่นะครับ เหมือนสีเหลืองอ่อนเลยนะครับพี่นะ นี่ครับดูครับ ดูครับ ดูครับ นี่นะครับ พี่ดูครับ นี่ครับ ดูครับ โอ้โห นี้สวยเหมือนกันนะพี่นะครับ สวยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับพี่นะ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ แปดร้อยบาทรวมส่งนะครับ ต่อมาองค์ที่ สิบสองนะครับ นี่มาชมองค์ที่สิบสองนะครับ เนื้อแก่ปูนเปลือกหอยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยพี่นะ องค์นี้ฐาน ติดเลยนะครับ นี่เห็นไหมฐานขึ้นติดนี่เลยนะครับ เห็นไหม นี่ครับ อันนี้คือฐานโค้งขึ้นบนนี้เลยนะครับนะ โค้งลงโค้งขึ้นเลยนะครับ องค์นี้ครับ นี่ครับ ดูครับ โอ้สวยนะครับ ซุ้มใหญ่ตั้งเลยนะครับ นี่ครับ ซุ้มใหญ่ตั้งเลยนะครับ นะครับ สวยนะครับ องค์นี้ครับ องค์ที่สิบสองนะครับ สิบสองนะครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ องค์ที่สิบสองนะครับ องค์นี้นะครับ ต่อมาองค์ที่สิบสามนะครับ สิบสามนะครับ โอ้โห พี่ดูดิ นี่ครับ นี่ครับ องค์ที่สิบสามนะครับ ดูครับ องค์นี้ครับ เนื้อเก่าแก่งนะครับ เห็นไหม นี่ครับ อื้อหือ องค์นี้นะครับ จริงๆต้องขาย สองพัน นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ อื้อหือ ดูครับเนื้อครับ ดูครับเนี่ยเป็นพวกปือ อ่า เขาเรียกว่าเนื้อเปลือกหอยนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ย เนี่ยขึ้นผนึกนะครับ อยู่ในเนื้อนะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ เนื้อเก่าแก่งมีความมันวาวนะครับ นะครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ หืม องค์นี้นะครับ สวยๆเลยครับพี่นะ โอ้โห พี่ดูดิ นะครับ จริงๆต้องขาย สองพัน นะพี่นะ นี่ เพราะว่า เนี่ย มาจากบ้านเดียวกันเลยพี่นะ จริงๆต้องใส่กรอบไว้ สองพัน นะ องค์นี้นะพี่ ไม่เป็นไรพี่นะ แบ่งปันนะ พี่ๆท่านใดที่ดูจนถึงตอนนี้นะ รีบปิดเลยครับ นะครับ มีโอกาสแล้วต้องปิดนะครับพี่นะ นี่นะครับ พระสวยๆงามๆแบบนี้ครับ นานๆเจอนะครับพี่ นะครับ นานๆเจอนะครับ ส่วนเรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ย เราหาได้ทุกวันอยู่แล้วนะพี่นะ อ่า เราหาได้อยู่แล้วพี่นะครับ พระงามๆนะครับ มาเจอไม้งามตอนขวานบิ่นอันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะพี่นะนะครับตัวใครตัวมันนะครับ อ่าต่อมาองค์นี้พี่องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อแร่ตะไบทองนะครับนะเนื้อแร่ตะไบทองนะครับ นี่นะครับเนื้อแร่ตะไบทองนะครับพี่ๆนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยพี่นะครับแล้วเนื้อของเขาเนี่ยโอ้โหเน่า คือยังไงเขาเรียกว่าเนื้อเนี่ยเหมือนขนมตุ๊บตับเลยพี่นะนี่ครับ นี่ครับ สวยจริงๆพี่นะองค์นี้คือสวยจริงๆเป็นเนื้อแร่ตะไบทองนะครับ นะเป็นเนื้อแร่ตะไบทองนะครับเห็นไหม นี่ครับ นะครับอยู่ในยุคของ หลวงวิจิตรนฤมลนะครับพี่นะอยู่ในยุคของหลวงวิจิตรนฤมลนะครับพี่นะแร่ตะไบทองแบบนี้นะครับ เอาแปดร้อยบาทนะพี่นะ ต่อมาครับองค์ที่สิบห้านะครับพี่นะองค์ที่สิบห้านี่โอ้โห สุดความสวยแล้วนะครับพี่นะ นะครับสุดความสวยนะครับพี่ดูองค์นี้นะเดี๋ยวผมซูมให้ดูพิมพ์นะ นะครับดูนะครับสุดความสวยเลยพี่นะแคปหน้าจอนะครับไว้เป็นรูปภาพหน้าจอได้เลยพี่องค์นี้นะครับ ดูนะครับองค์นี้นะครับ นี่เห็นไหมนี่ฐานนี่โค้งนะครับดูครับ นี่ครับแล้วดูเนื้อนะครับพี่นะหนึกนะครับหนึกนุ่มมันวาวนะครับพี่ความเก่าเนี่ยได้เลยครับแตกลายงานเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับพี่นะเกศทะลุซุ้มขึ้นไปเลยเห็นไหม ทะลุเลยนะครับเท้าซ้ายเนี่ยครับเห็นไหมทับเท้าขวานะครับเห็นไหมเท้าขวานี่จะอยู่ด้านในนะครับเนี่ยแข้งซ้ายนะครับอยู่ด้านนอกนะครับพี่นะ สวยจริงๆพี่องค์นี้ครับสวยจริงๆครับพี่นะครับ นะพี่ๆท่านใดเนี่ย อ่าแคปหน้าจอไว้ได้เลยพี่นะแคปหน้าจอนะครับ แล้วดูเนื้อนะพี่แล้วดูเนื้อโอ้โหดูเนื้อพี่ดูเนื้อนะครับนี่เห็นไหม เป็นผนึกขึ้นมาเลยนะครับพี่นะเห็นไหม เนี่ยมวลสารนี่อยู่ด้านในด้านในเนี่ยใสขึ้นมาเลยนะครับ เห็นไหมจะมีร่องรอยของการยุบย่นย่อของ มวลสารนะครับพวกแร่ว่านดอกไม้ต่างๆอะไรเนี่ยพี่นะ เห็นไหมดูเนี่ยเห็นไหม นะครับมียุบย่นย่อนะครับซุ้มเนี่ยเห็นไหมโอ้โหพี่ดูดิ นะครับดูดิครับพี่นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ นี่ครับดูครับเห็นไหมเป็นพวก เนื้อมวลสารที่ยุบหดตัวนะครับดูครับ นี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆนะพี่นะองค์นี้สวยจัดนะครับ นี่ครับ นี่ด้านหลังเป็นหลังแม่ อ่าเขาเรียกว่าหลังนิ้วมือนะครับพี่นะเป็นหลังนิ้วมือนะครับ โอ้ยสวยจริงๆว่ะ นี่ครับดูครับ อื้อหือสวยจัดพี่นะ โอ้โหถ้าใส่กรอบทองเนี่ยพี่เอ้ยนะครับนะเจอคนเล่นสมเด็จด้วยกันนี่โอ้โห ส่องไม่วางแน่นอนพี่อย่างนี้นะ นี่ถ้าเจอคนเล่นสมเด็จด้วยกันนี่เจออย่างนี้นะ นะครับขอยืมส่องไม่วางแน่นอนพี่นะครับแบบนี้ครับดูเนื้อครับ ถ้ากล้องเขาดีเนี่ยโหจะ นั่นได้เยอะมากเลย เห็นไหมเนื้อนี่พี่โอ้โหสวยๆเลยครับพี่นะองค์นี้ครับองค์ที่สิบห้าครับพี่นะครับ อ่าฝากช่องทางการติดต่อนะพี่นะครับ ย้ำนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนนะครับนะครับเพิ่มเพื่อนทักทางไลน์ได้เลยนะพี่นะถ้าผมมีนะครับพระใหม่นะครับแล้ว ก็ลงคลิปใหม่ๆนะครับ ผมก็จะส่งให้พี่ๆดูทางไลน์ได้เลยนะครับ นะนี่มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ